สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Tid-Gunpla ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกันนะครับ Cosmith นะครับ อันนี้เป็นงานค่ายจีนนะฮะ CS Model ครับผม ตัวนี้จะมีชื่อว่า ราดาแมนทิส Wyvern นะครับ ก็จะเป็นหนึ่งในสามผู้ยิ่งใหญ่แห่งยมโลกนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูรีวิวนะฮะ ก็ขอแก้ไขนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับสำหรับตัว Garuda Aeacus นะครับ ที่เรียกว่าเป็น หนึ่งในสามตุลาการนะฮะจริงๆต้องเรียกให้ถูกตามเนื้อเรื่องนะครับ ก็คือเป็นหนึ่งในสามผู้ยิ่งใหญ่แห่งยมโลกนะครับ ก็จะมีสามตัวก็คือตัวที่แล้วนะฮะก็คือ Garuda Aeacus นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ราดาแมนทิส Wyvern นะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือกริฟฟินมินอสครับ ซึ่งทั้งสามตัวนี้เราจะเรียกรวมกันว่าเป็นสามผู้ยิ่งใหญ่แห่งนรกนะครับ แต่ถ้าตาม เขาเรียกว่าอะไรดี ตาม ตามนอกการ์ตูนก็คือตามประวัติของเทพเทพนิยายกรีกเนี่ย ก็จะเป็น ผู้พิพากษานะครับ เป็นสามผู้พิพากษาคอยพิพากษาวิญญาณมนุษย์นะฮะ ทำหน้าที่ต่างๆกัน ซึ่งก่อนที่เขาจะไปอยู่ยมโลกเป็นสามผู้ยิ่งใหญ่สามผู้พิพากษาเนี่ย ทั้งสามคนเนี่ยเป็นกษัตริย์กันมาทั้งหมด โดยที่นะฮะตัวนี้นะครับไวเวอร์ราดาแมนทิสเนี่ยจะเป็นพี่น้องกับกริฟฟินมินอสซึ่งเดี๋ยวเราจะรีวิวในวันถัดไปนะครับผม เอาล่ะ เรามาพูดถึงในส่วนของการรีวิวตัวนี้นะฮะ ไวเวอร์ราดาแมนทิส กล่องแพ็กเกจของเขานะครับ จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะครับ แพ็กเกจกล่องสีขาวนะฮะ จะมีมาทั้งหมดสองกล่องขาวๆล้วนๆอย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีรูปภาพแล้วก็ไม่มีโลโก้อะไรทั้งสิ้นนะฮะเพื่อหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์นะครับ ตัวนะครับ ตัวหุ่นนะฮะ ตรงนี้ผมไม่ได้ใส่หมวกนะครับ หมวกนี้ก็ถือไว้ตรงนี้ แล้วก็จะมีหางนะครับ ตรงนี้ซึ่งติด หลังหมวกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ใบหน้าจะมีทั้งหมดสี่แบบ ซึ่งติดอยู่ที่ตัวหนึ่งนะครับ อันที่สองนะครับ จะเป็นแบบนี้อ้าปากนะครับ นี่ แล้วก็ จะเป็นแบบ หน้านิ่งๆนะฮะ แล้วก็หน้าสุดท้ายนะฮะหน้ายิ้ม นะครับอ่ะตามนี้ มืออันนี้เป็นแบบล่างที่ไม่ได้สวมเกราะนะฮะ มือธรรมดาหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็ อันนี้แจ็คพอตนะฮะ ได้มือมาซ้ำนะครับ มือกำนะฮะ เป็นมือซ้ำซะงั้น ก็ช่างมันปล่อยไปก็ตามสไตล์งานจีนนะ ก็ถือว่าได้แจ็คพอตมา อันนี้เป็นมือแบนะฮะ เป็นมือแบนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นมือกลางนะครับ ซึ่งคู่กับมือด้านนี้นะเป็นมือกลางอีกข้างหนึ่ง แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับ ให้มาหนึ่งข้าง ซึ่งจะเป็น มือที่สำหรับถืออาวุธได้ แต่ตัวนี้ไม่มีอาวุธมา อาวุธของเขามันจะเป็น แท่งยาวๆแบบไม่เรียกว่าเป็นอาวุธดีกว่า เป็นเหมือนแบบปาพลังอะนะครับ เป็นแท่งยาวๆ ซึ่งกล่องนี้ไม่มีมาให้ และก็แน่นอนงานจีนไม่มี object มาให้นะครับสำหรับกล่องนี้ก็มี part เท่านี้แหละ เดี๋ยวมาดูนะฮะ จุดขยับนะครับ กันใกล้ๆเลยดีกว่าสำหรับตัว Wyvern Rhadamanthys นะครับ เอ่อทั้งหมดเลยเนี่ยนะฮะเป็นชิ้นเหล็กนะครับ die-cast นะครับ ยกเว้นเหมือนเดิมนะฮะที่หมวกนะครับยังเป็นในส่วนของพลาสติกอยู่นะฮะนี่ รายละเอียดของหมวกนะครับ คือตรงเนี้ย เดี๋ยวจะดูให้ดูตรงจุดตัดนะครับ ที่ปีกแล้วกันน่าจะเห็นได้ง่ายนะครับ นี่พวกนี้เห็นไหมพวกขาวๆเนี่ย คือถ้าใครเล่นกันพลาอย่างเรานี่ก็จะทราบเนาะ แล้วตรงเนี้ยเขาเก็บงานไม่ละเอียด ตรงนี้ก็จะโดน นี่ตำหนิไปหนึ่งนะฮะ ปีกเขาเนี่ยกว้างมากนะครับ จากตรงนี้มาถึงตรงนี้เนี่ย สามสิบเซนนะฮะโดยประมาณนะครับ ตัวหุ่นจะสูงอยู่ประมาณสิบแปดเซนนะครับ ประมาณนี้ แล้วปีกทั้งหมดเนี่ย นะครับ ขยับได้นะฮะนี่ ชุดทั้งหมดนะครับ จะเป็นโทนสีดำออกม่วงชมพูนะครับ แล้วก็ตัวปีกเนี่ยเงามากจะเห็นตรงนี้ เงาถึงขนาดเห็นฝุ่นที่ผมเอามาตั้งโชว์เลยนะครับ แล้วก็ตัวเนี่ยจะมีน้ำหนักมาก แล้วก็ การยืนของเขาเนี่ย ยืนได้เลยโอเคนะครับ ก็จัดท่าดีๆหน่อยนะครับ แล้วก็ มันจะมีแบบใช้ปีกนะครับในการ ค้ำจุดยืนได้อะไรประมาณนี้นะฮะนี่ก็เรียกว่ายังพอรักษาสมดุลในการยืนได้ แต่ถ้าเป็นตัวของกิฟฟี่มีนอสเนี่ยยืนค่อนข้างลำบากนะฮะ พวกงานสีถลอกอะไรนี้ไม่เจอเลยนะฮะ ดีมาก เพราะว่าตัวนี้ก็ซื้อมามือหนึ่งนะ ถึงแม้จะเป็นงานจีน ก็ราคาก็ค่อนข้างแรงอีกเช่นเดิมนะฮะ ตัวนี้ถ้าเป็นงานแท้นะฮะ อยู่ที่ราวๆ สี่พัน ถึง สี่พันห้าร้อย นะครับ แต่ตัวนี้งานจีนจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะฮะที่ซื้อมา รายละเอียดของชุดเกราะนะครับ นี่ กล้องมันดีเกินไปเห็นฝุ่น <laughs> อ่ะ ตรงชิ้นไหล่เนี่ย มันขยับได้นะฮะ แล้วก็มีข้างในซ่อนอีกอันหนึ่งนี่ ชิ้นไหล่เนี่ยจะมีสี่ชั้นเลยทีเดียวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะ นี่ เงา เงามากนะฮะ ชิ้นกระโปรงนี่ ขยับได้เป็นเหล็กเสียง ไม่มีชิ้นที่หลวมแล้วก็ไม่แน่นเกินไปทุกอย่างนี่ใส่เข้า body แบบเป๊ะๆเลยนะฮะ แต่ว่าตัวเท้าของเขาเนี่ย จะเป็นเท้าลักษณะแบบแฉกๆอย่างนี้นะครับ คือถ้าถอดเกราะออกไปนะครับ เท้าเปล่าเขาก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะฮะ ตามนี้ จุดขยับนะครับ นี่ นี่เสียฟังเสียง โคตรแน่นอะ ดีเลยนะฮะ แล้วก็ พับเข่านะฮะ ก็จะมีชิ้นเข่าตรงนี้อยู่ เป็นชิ้นเหล็กนะฮะ แล้วก็จุดขยับของแขนนะครับ ข้อเสียอย่างหนึ่งที่ผมว่า มันไม่ค่อยดีก็คือในเรื่องของการติดหลังมือ หลังมือเนี่ยเขามีให้ เอ่อเพิ่มมานะครับ อีกหนึ่งคู่นะฮะ แต่ว่า ไม่ได้ติดลงไปนะฮะ หลังมือนี่ เก็บสำรองไว้กันมันหายกันมันพังดีกว่า ตัวหน้านี่ เมื่อติดเข้าไปที่หัวเนี่ยเขาวาดมา ดีนะ ผมว่า และผมนะฮะ นี่ ก็เรียบร้อยนะครับ นี่ สวยงาม ใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ ในเรื่องของไหล่ ก็ มันเป็นชิ้นเหล็กอะนะ ก็หนักตามนี้แหละนะฮะกองกองแกงแกงตรงนี้ไปนะครับ ชิ้นกระโปรงนะครับ ด้านหลังก็ขยับได้นะ นี่ชิ้นกระโปรง แล้วก็ชิ้นด้านข้าง ด้านหลังนี่สวยเลยนะฮะ เสียดายปีกนี่มันเป็นปีกขนาดใหญ่ก็ ถ้าจะให้ดีก็กันฝุ่นก็ควรเข้าตู้ไปเนาะ ตรงนี้เดี๋ยวผมจบรีวิวก็อาจจะมีทำความสะอาดนิดหน่อยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะเข้าตรงเข้าตู้อะไรก็ว่ากันไป ในเรื่องของ post action นะครับ ตัวนี้ ก็ดูจากในเน็ตนะฮะ แล้วก็ค่อยเอามาทำตั้ง post action กันเอา โอเคครับ ก็เอามาปรับเปลี่ยน action นะครับ ใส่หมวกนะครับ แล้วก็เปลี่ยน part หน้านะครับ ก็จะได้แบบนี้นะฮะ ก็ยืนยากนิดหน่อยนะครับ ก็ต้องใช้ action base นะฮะ ทำให้เขายืนได้หน่อยหนึ่งบวกกับเพราะว่ามันยืนอยู่บน พื้นกระจกไง มันก็เลยค่อนข้างจะลื่นนะฮะ อ่ะ ดู detail กันใกล้ๆ จนเห็นฝุ่นกันไปเลยนะครับ นี่ คือที่เห็นนี่คือฝุ่นนะฮะ คือแบบที่ที่อยู่นี่ฝุ่นเยอะมากนะฮะ ก็ถ้าจะซื้อตู้หรือว่าเพื่อนๆมีตู้นะครับ ก็แนะนำนะครับ ควรจะมีสำหรับ ลายของเล่นนะฮะคอสมิทนะครับ ฝุ่นขึ้นง่ายมากนะครับ ขึ้นง่ายมากกว่างานกันดั้มอีก ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมฝุ่นมันขึ้นเยอะจังนะฮะ สำหรับงาน Wyvern Rhadamanthys นะฮะ จุดที่ต้องระวังอีกอย่างก็คงจะเป็นในเรื่องของ part หางนะฮะ ที่มันติดออกมาจากหมวกเนี่ย ตัวเนี้ย ก็ค่อนข้างเกะกะแล้วก็หลุดง่ายนะครับ ถ้าเข้าตู้ก็ ถอดก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ามันอยู่ด้านหลังอาจจะ ไม่ได้โชว์ในส่วนตรงนั้นมากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ part ปีกนะฮะ ถ้าใครมีตู้ก็คงต้องหุบปีกนะ เพราะว่า มันน่าจะเป็นพื้นที่นะฮะ แต่มันสวยจริงๆนะครับ เอ่อแต่มันก็มีการตำหนินะ ตำหนิตามงานจีนนะครับ อันนี้ก็ รับได้หรือรับไม่ได้ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับสำหรับผมก็ซื้อมาเพื่อ รองานแท้แล้วกันนะครับ เพราะว่า เอ่อ งานแท้เนี่ย มันก็จะต้องรอคนปล่อยนะ เพราะว่าอันนี้มันออกมาแล้ว ประมาณหนึ่งนะฮะ ของก็ค่อนข้างหายากนะครับ แต่ราคาไม่ดีนะ สี่พัน กว่าๆก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ สวยมากนะครับ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นมังกรนะ มังกรไวเวิร์นนะ ผมว่าน่าจะถูกใจใครหลายๆคนเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะ ไวเวิร์น ราดาแมนทิสนะครับ โอเคคร่าวๆนะครับ ก็ตามนี้นะครับสำหรับตัวไวเวิร์น ราดาแมนทิสหนึ่งในสามผู้ยิ่งใหญ่แห่งยมโลกนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรนะ ก็คอมเมนต์กันให้ทราบด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ แล้วก็ยังไม่เคยกดติดตามนะฮะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วย เพราะว่าผมจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูในกันเกือบทุกๆวันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม